ร้านใหญ่ๆอ่ะ
เหรอ
คือจนโต๊ะนั่งมันก็จะต้องตั้งนั่งแล้วมันจะติดถนนแล้วก็ถึงเป็นน้ำไง
น้ำอะไรน้ำคลอง
น้ำบึงอันนั่นแหละอยู่ตรงฝั่งนั่นแหละ
บึงสีฐาน บึงหนองโคตร
เออ
ไปแม่ จะไปมากินนี่หรือจะไปสมัย
ไปไหนก็ได้ ใจเย็นนะพี่ ถ่ายวิท้องฟ้าก่อนท้องฟ้าสวย ภูเขาไฟระเบิด
มันมีสวยไหม
ถ้ามาเส้นนี้แล้วก็จะไปดูฝั่งนั้นแหละ มันต้องมีร้านที่สวยๆหนึ่งร้าน ถ่ายบ้านนี้ถ่ายโรงแรมนี้
โอ้ยเปลี่ยนเพลงได้ไหมอ่ะ
เพลงนี้แหละสู้ชีวิต
ยังแดงแดงอยู่เลยนะ ร้องทำไมหาร้องทำไม ทีหลังไม่ต้องร้องนะ
ถ่ายรูปนี้ถ่ายยังไงนี่ยังไง สวัสดีครับหน่อยเธอสวัสดีครับแม่หน่อยสวัสดีครับ งงนะกล้องหลายตัว สวัสดีครับ
ยากแล้วลูกแล้วสวัสดีแล้วสวัสดี
สวัสดีครับ
ไหว้ไหว้ไหว้อยู่ที่บ้านนี่ก็ไหว้ที่ประเทศ
โอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยน้องอ้วน ดูดูดูเด็กดู ระวังระวัง มันมีแบบ
เหมือนเป็นแบบนักท่องเที่ยวไม่เคยมาไงอยู่เพิ่งมาถึงเลย
ไม่เคยมาเลย เปิดประทุนก่อนนะเปิดประทุนก่อน เปิดประทุนก่อน โอ้ a train
จะไปไหนคะเนี่ยวันนี้
วันนี้เราจะไป รับประทานอาหารที่ ร้านอาหาร ที่บรรยากาศ หลักล้าน ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน
คุณซื้อไปไหนครับนี่
โอ้มันสวยจริงๆนะเพื่อนๆอยากให้เห็นกันทุกคนนะดูดิ โอ้ สวย สวยมากเลยท้องฟ้าสวยมากเลยครับ สวยไหมครับคือ สวย สวย
มามี่สวยไหม
แบบนี้สวย
เงียบ
สวยจริงครับวันนี้ ทู โอ้เย่ ฮะ อะไร อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ท้องฟ้าสวยมากครับ เหมือนมียาน ยู เอฟ โอ อ่ะยานใหญ่ๆแบบบินมา อู้แล้วแบบว่า มันกำลังระเบิดไง ก็
เบื่อมากเลยนะ
คือยังไงอะ
ดูหน้าตาสิ
ของเล่นมันก็เลอะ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 ออกมาเล่น
เบื่อไงผมอยากจะไปเตะฟุตบอลน่ะ มันเตะฟุตบอลนะมันเอาฟุตบอลมาเตะในบ้านนะวันนี้
เป็นนักกีฬาใช่ไหม
แต่ว่าเราต้องตรงต้องตรงไปว่ะเดี๋ยว
ไม่เด็กคนนี้มันจะต้องมีของแบบอะไรอ่ะ
ไปก่อน
ใหม่ๆตลอดเวลา
มันต้องแบบมีอะไรใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตรงไปเหรอตรงไปบึงหนอง
ต้องเออตรงไปบึงไง มนตัวมนตัวมนตัว
ไปเร็วๆก่อนที่มันจะแดง
เฮ้ยมันปล่อยนานอยู่
แยบ
มันตัวมันตัว เปิดประทุนนะเพื่อนๆขับรถเปิดประทุนเราก็ต้อง ใส่แว่นเก๊กหล่อนิดนึงนะ เวลาคนก็มองแล้วหมั่นไส้ มาครอบครัวกันเลยนะเนี่ยดูดิ อู้ สวยจริง